สวัสดีครับผมซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทยครับ
สวัสดีครับผมซุปเปอร์เล็กครับผมตอนนี้การฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างครับเตรียมตัวสำหรับศึกใหญ่
ก็จริงๆตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่าได้กลับไปชกที่ญี่ปุ่นอีกแล้วแล้วก็เป็นรายการใหญ่ ของไตรมาสนี้ด้วยที่ประเทศญี่ปุ่นครับก็รู้สึกดีใจ ที่ได้กลับมาในครั้งนี้แล้วก็กลับมาในรูปแบบที่ตัวเองอยากกลับมาในรูปแบบที่สมบูรณ์ในรูปแบบที่แบบว่า ไม่มีอะไรมากวน ก็ ครับ <laughs>
แล้ว กลับมาเนาะเป็นการแข่งขันในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งเนาะคิดคิดไหมว่าเอ้ยทำไมอยู่ๆเขาจะให้มาแข่งคิกบ็อกซิ่งครับ
คิดครับคิดจริงๆผมคิดเพราะว่า เอ่อหนึ่งเลยคือเป็นการต่อยอดที่ให้ผมได้ไปชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งผมผมก็อยากชกผมอยากชกกติกาคิกบ็อกซิ่งอยากชกมวยไทยผมอยากชกผสมกันไปในรูปแบบการการซ้อมของผมก็คือผมก็ซ้อมคิกบ็อกซิ่งตลอดเวลาด้วยผมแทบไม่ไปซ้อมมวยไทยเลย ก็มีแค่ไปซ้อมมวยไทยแค่ไม่กี่ไฟท์ที่ผมกลับไปซ้อมมวยไทยแบบจริงจังก็คือไฟท์แฮกตี้กับไฟท์ของ ไฟท์น่าจะเป็นไฟท์แฮกตี้
ต้องปรับเปลี่ยนเยอะไหมครับพี่สุดเล็กสำหรับคิกบ็อกซิ่ง
ก็ เยอะพอสมควรครับเยอะพอสมควรเพราะว่าหนึ่งเลยคือ อ่าพะวงเรื่องการออกอาวุธ แต่แต่พอเราแบบคืออย่างอย่างตัวเองก็มีการ คุยหลายๆอย่างเอ่อหลายๆคนเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาไม่ว่าจะเป็นเอ่อ คนที่เข้ามาเรื่องของรูปแบบการซ้อมหลายๆอย่างครับมันก็เลยทำให้ผมแบบไม่ค่อยไม่ค่อยคิดอะไรมาก
แล้วในไฟต์นี้นะเจอกับทางยูกิโยสะนะครับผมเรามองว่ายูกิโยสะเนี่ยมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงบ้างครับ
จริงๆจุดอ่อนเขาแทบไม่มี <laughs> มีแต่จุดแข็งเพราะเขาเป็นมวยที่เดินออกอาวุธได้ตลอดเวลาครับแล้วก็เตะขาเตะฮาล์ฟคิก เตะแล้วก็เตะอยู่งั้นแหละรู้จะเตะอะไรนักหนา ก็เตะได้ทั้งสามยกสี่ยกห้ายกเขาก็น่าจะเตะได้ครับแล้วก็มีหมัดมารบกวน
แล้วเป็นการเล่นในบ้านของเขาด้วยตรงนี้น่าเป็นห่วงไหมครับพี่สุดเล็ก
ผมคิดว่า น่าจะสนุกนะเพราะว่า ผมไม่ผมไม่ผมไม่เชื่อว่าบ้านใครบ้านใครสนุกอะแต่ผมเชื่อว่าทุกคนในนั้นก็ ถ้าผมไปชนะเขาที่ญี่ปุ่นผมก็ยิ่งใหญ่อะเพราะว่าผมชอบผมชอบเวลาผมไปชกต่างประเทศ ผมผมจะนึกตลอดเวลาเลยว่าที่นี่ก็ที่ของผมเหมือนกันที่นี่คือเขาให้กำลังใจผมเหมือนกันซึ่งมันเป็นอะไรชัยชนะถ้ามันชนะได้มันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ผมไปแค่สองคนสามคนแต่ผมสามารถ ตีทุกคนให้แตกได้ในวันนี้ทุกคนเขาก็ต้องรู้จักผมมากขึ้น <laughs> ผมไม่ค่อยสนใจครับว่าที่นั่นบ้านใครที่นี่บ้านใคร
ก็เหมือนมองเวทีจริงๆมันคือบ้านเราเนาะเวทีนั่นคือบ้านเราละ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วแน่นอนแหละทุกคนก็ต้องรู้จักซุปเปอร์เล็กอยู่แล้วเพราะว่าเอาชนะทาเครุซึ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์มาด้วยนะอยากให้พูดถึงตอนที่ต่อยกับซุปเอ่อทาเครุตอนนั้นหน่อยครับผมว่าแบบเป็นยังไงบ้างบรรยากาศตอนนั้น
ก็ ชกกับทาครูก็รู้สึกแบบ ดีใจแล้วก็ชนะซูเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่น แล้วก็ครั้งสองก็ไปด้วย การชกกับซูเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่นอีก ก็รู้สึกแบบ อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
<laughs> ก็ดีใจนะที่ได้ชกกับซูเปอร์สตาร์แล้วก็ชกในทีมเขาอย่างเงี้ย ดีใจมากอะ
ก็แน่นอนเนาะเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันแล้วก็ตั้งใจมากๆเลยเพราะว่าคุณเตะทาคิรุซะจนแบบโอ้โหเดินไม่ได้หลายเป็นเป็นหลายสัปดาห์นะ คิดว่าไฟนี้จะเตะเขาตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะเตะเราด้วยคิดว่าใครจะขาหักก่อนกันเอา
จริงๆผมว่าอยู่ที่วิธีการชกครับ ไม่มีใครยืนให้ใครเตะแน่นอน แต่เขาเตะผมแน่นอน เพราะว่า ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคู่ซ้อมให้กับทาเครุ แล้วก็เขาก็เป็นสไตล์ของ ของผมให้กับทาเครุ มาแล้ว ซึ่งแน่นอนผมคิดว่าเขาก็ ศึกษาผมมาดีเหมือนกัน แต่ผมก็ศึกษาเขาเหมือนกัน ผมก็ศึกษาเขาเหมือนกัน แล้วก็ ผมเชื่อว่า ไม่ไม่เขาก็ผมอะที่เจ็บตัว ผมเชื่อว่าต่างคนอะเจ็บแน่นอนทั้งทั้งทั้งคู่เจ็บแน่นอน แต่ผมเชื่อว่าเขาอาจจะ ความเจ้าเล่ห์ของ ความเจ้าเล่ห์บนเวทีผมคิดว่าเขาไม่ไม่ไม่ทันผม <laughs> เจ้าเล่ห์ในการออกอาวุธครับใจใจใช่ครับในการออกอาวุธในการแบบหลากหลายเงี้ยครับ
อ๋อเทคนิคเทคนิคเทคนิคนะ
แบบจุกจิกอะไรเงี้ยแบบทำกวนใจเขาเงี้ยครับ
โอเคแล้วเอ่อพี่อยากถามหน่อยวันนั้นมีคู่ที่แบบว่าเราเคยต่อยไปแล้วทั้งคู่นั้นนั่นคือนาบิวกับแท็กกี้อ่าซึ่งเขาจะชิงแชมป์มวยไทยเส้นนั้นไป
โอ้โห
อยากให้พูดถึงหน่อยคู่นี้
เอ่อมันก็พูดยากเนาะแบบอีกคนเป็นแชมป์เขาเขาต้องอยากอยากรักษาแชมป์อีกคน ชิงแชมป์เขาก็ต้องอยากได้แชมป์แต่ผมก็ยังแบบ เอ่อมันเป็นมวยไทยอ่ะ ผมก็ยังเชื่อว่าแบบผมก็ไม่อยากฟันธงหรอกแต่ผมผมเชื่อว่าตอนเนี้ยผมคิดว่าแบบนาบิลก็ยังน่าจะยังรักษาแชมป์ได้ วงเดียวอาจจะหลับน้องเขา มีการพัฒนาขึ้นมาเยอะ แล้วก็ มีการตัดสินใจขึ้นมาเยอะในตอนนี้ครับ
พูดถึงไฟต์ที่แล้วนิดนึงครับที่ซุปเปอร์เล็ก
พูดแล้ว
เราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับจากไฟต์ที่แล้วตอนนาบิว
ไปที่แล้วก็คือเรียนรู้จากการผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็การประมาทในการทำน้ำหนักของตัวเอง เสียดายไฟที่แล้วผมเสียดายผมไม่เสียใจหรอก แต่ คือทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่ผมคิดไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เลยแบบ มีอุบิเหตุก่อน ก่อนที่จะบิน มันก็ทำให้เราพูดไปก็คือแก้ตัว คือมันผ่านมาแล้ว มัน มันกลับไปถามว่าผมคิดไหมผมผมคิดนะ แต่ มันก็เป็นเรื่องดีที่ว่าผมอยากกลับไปหามันคืนแชมป์ ซึ่งแน่นอนผมว่าไม่ว่าจะใครเป็นแชมป์อะถ้าผมมีโอกาสได้ชิง ผมก็จะชกอีกใหม่ ผมก็อยากจะชกใหม่เหมือนเดิม ผมก็อยากจะกลับไป ชกให้ทุกคนเห็นไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ แต่ผมก็อยากกลับไปหามันเพราะว่ามันเป็นแชมป์มวยไทย มันเป็นแชมป์ที่ผมแบบ ยังต้องการอ่ะ ผมยังอยากต้องการมันอยู่อะตอนนี้ผมเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งอยู่ผมก็ยังอยากได้มวยไทยมาถือแบบนานๆอย่างเงี้ยครับ
โอเคงั้นถามเรื่องน้ำหนักหน่อยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วเราก็กังวลเรื่องน้ำหนักแล้วในไฟต์นี้เนี่ยมาเราคิดว่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักอีกไหมเราเตรียมตัว
ไฟนี้ผมคิดว่าไม่มีเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมก็ ค่อยๆคุมค่อยๆลงมาตลอดตอนนี้ก็เหลืออยู่ เจ็ดสิบเอ็ด จากเจ็ดสิบแปด
โอ้
ตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆแล้วก็ซ้อมได้เรื่อยๆ ก็เป็นเรื่องแบบ มันไม่เหมือนครั้งก่อนนะครั้งก่อนมันไม่ได้ซ้อมมันไม่ได้คุมอ่ะครั้งก่อนมันนอนอยู่แต่กับ อยู่อยู่มันป่วยอ่ะมันเกือบสองอาทิตย์มันอยู่แต่กับโรงพยาบาลอ่ะครั้งก่อนมันมันไม่ได้ซ้อมอ่ะ ครั้งนี้มันแบบพอมันกลับมาครั้งนี้มันเลยรู้สึกแบบว่า จะเป็นไปเหมือนเดิมไม่ได้เรากลับมาครั้งนี้เรา ด้วยความตั้งใจของเราจะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์เหมือนครั้งที่แล้วไม่อยากให้พลาดทั้งไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างไม่อยากทำให้มันซ้ำรอยเดิมมันกลับมาอย่าง อย่างอยากมีความหวังกลับมาแบบเพราะว่าเป้าหมายผมมีอ่ะผมชนะครั้งนี้ได้ผมมีโอกาสชิงแชมป์ ผมมีโอกาสที่จะทำอะไรหลายๆอย่างต่อหลังจากนี้ครับ
โอเคก็ถือว่า ตั้งใจมากเนาะในสำหรับไฟต์นี้
ใช่ครับ
คุณหนุ่มว่าไง
ขอถามได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าซุปเปอร์เล็กเห็นจุดอ่อนของยูกิโยกับยูกิอะไรบ้างในวันที่เขาเจอกับพี่เพชรอนงค์คะ
เออ มันก็พูดยากมันแทบไม่มีแต่ว่า มันก็ยังยังพอมีจุดโหว่บ้างที่ว่าเราจะเข้าทำ ผมก็ได้เอ่อดูเทปแล้วก็เอามาซ้อมยิ่งพอเอามาเอามาเอาแทบเอามาซ้อมเลยว่าลูกไหนที่เขาเด่นลูกไหนที่เขาแบบ มันแทบไม่มีแต่ว่า ผมเชื่อว่าบนเวทีมันต้องเห็นแหละ
อ่า
<laughs> บนเวทีมันก็ต้องเห็นแต่ผมก็พอมันมาเห็นในรูปแบบการซ้อมมันก็แบบ มันก็แทบจะแบบมันมีน้อยครับมันมีน้อย แต่พอมานั่งสโลว์มานั่งแบบดูจริงๆแบบเลื่อนดูเทนนิสมันก็มีให้เห็นครับ
ครับขออนุญาตถามนิดนึงครับคู่รถถังกับน้องโอ๋เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยแล้ว จริงผมเชียร์ทั้งคู่นะผมเป็นอีกคู่หนึ่งที่อยากดูพี่โอก็เป็นคนที่ผมเคารพนับถือด้วยถังก็รู้จักกันมาแล้วก็สนิทกันด้วยอีกอย่างหนึ่งก็แบบ ก็เชียร์ทั้งคู่อ่ะไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะมัน <laughs> ขอไม่ตอบดีกว่าก็เชียร์ทั้งคู่ดีกว่า
พูดพูดถึงจุดแข็งของทั้งคู่ให้หน่อยเราไม่ต้องพูดถึงนี้หรอกพูดถึงจุดแข็งดีกว่า
จุดแข็งก็อย่างพี่โอก็แน่นอนครับปรมาจารย์มวยไทยออกอาวุธหลายรูปแบบชกยากจุกจิก ออกอาวุธตลอดส่วนรถถังเองก็ มีความทนทานมี หมัดที่ดีทุกอย่างที่ดีก็ สุดยอดครับถัง
ก็พูดถึงว่าพี่ ซุปเปอร์เล็กก็เป็นแชมป์ของรุ่นฟลายเวทใช่ไหมที่มีแววจะกลับไปป้องกันได้ไหม
อยาก อยากกลับไปครับอยากกลับไปที่รุ่นฟลายเวทเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยตอนนี้ฟลายเวทมันคึกคัก
อืม
จริงๆผมอยากไปเพราะว่า ผมชกเสร็จไฟนี้ผมก็ยังอยากจะอยากจะคุยแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้า ไม่รู้ว่า plan มันเป็นยังไงนะไม่รู้ว่าจะได้ชกที่เอ่อแบนตัมเวทต่อหรือเปล่าหรือว่าเอาไปชกฟลายเวทผมก็พร้อมเงี้ยผมก็อยากผมก็ยังอยากกลับไปป้องกันแชมป์ด้วยผมอยากกลับไปป้องกันแชมป์ด้วยเพราะว่ามันก็เกือบปีแล้วอะแชมป์ผมผมไม่อยากโดนปลดไง
อืม โอเค
<laughs> ผม ไม่อยากโดนปลดผมก็อยากอยากกลับไปป้องกันแชมป์อยู่
งั้นก็ขอให้แบบไฟต์นี้ทำผลงานได้ดีเนาะเราจะได้ดูไฟต์หน้าเร็วๆอ่ะมีใครสอบถามอีกไหมครับ
ครับ
อ่ะฝากงั้นฝากถึงแฟนๆหน่อยครับผมให้เชียร์ไฟต์นี้หน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องชาวไทยครับก็ อยากให้เชียร์นักกีฬาไทย <laughs> เยอะๆครับอยากให้เชียร์นักกีฬาไทยเยอะๆ แล้วก็ส่งส่งกำลังใจเชียร์กันเยอะๆครับผมเชื่อว่านักกีฬาไทยอ่ะเขา ไม่ได้ไปชกคนเดียวไม่ได้ไปชกแค่เทรนเนอร์ไม่ได้ไปชกแค่เขาไปชกทั้ง กำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศนี่แหละครับที่เชียร์เขาอยู่ ก็อยากให้ทุกคนเชียร์ไม่ว่าจะเป็นผมเองไม่ว่าจะเป็นนักชก ไทยคนอื่นด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ